ไม่จ้างผู้รับเหมารายเดิม ไม่ต้องสนใจว่ารู้จักใคร ฝีมือความซื่อสัตย์ไม่เข้าใครออกใคร <laughs> อันนี้แรงอันนี้แรง อันนี้น่าจะเจอมาหนักนะ และจะไปดูให้บ่อยๆขึ้น ที่สำคัญตอนเลือกซื้อของต้องเช็คมากกว่านี้ไม่เชื่อญาติพี่น้องอีกแล้ว บ้านหลังแรกที่เสร็จสร้างเองแท้ๆแต่ เหมือนต้องซ่อมแซมปรับใหม่ ไม่นับของขาดของหายปวดใจ โอ้โหนี่อันนี้หนักเลยนี่หนักเลยนะครับ เรื่องเช็คงานเรื่องผู้รับเหมาอะไรนะครับ ต้องดูช่างดีๆนะว่าต้องเข้าใจนะ คือช่างบางทีนี่เอาแบบไปให้ชมก็ไม่เอาแบบไม่ใช่เอาแบบไปให้ดู ก็ไม่ได้ดูแบบว่าอันนี้อยู่ตรงนี้เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะครับ แล้วก็บางทีฟอร์ม คือทำมาแล้วโอ้ทำมาแล้วทำมาเยอะแยะแล้วไม่พัง พอคนรุ่นใหม่สมัยใหม่เอาแบบให้ดูตามทำตามขั้นตอน พอเรามีความรู้มากขึ้นนะครับ บางทีก็ไม่ดูไม่รู้ว่าตรงไหนอยู่ตรงไหนอะไรยังไง วัสดุอันนี้เป็นยังไงอะไรไม่ได้อัปเดตมา ก็ ซื้อขาดซื้อเกินหรือว่าซื้อไม่ถูก เคยใช้อย่างนี้มาก็ใช้มันเรื่อยๆ ซึ่งบางครั้งมันมีของใหม่มาแล้ว เราก็ต้องไปดูของใหม่นะ บางทีช่างก็ไม่ดู เรื่องคุมงานเรื่องอะไรเนี่ย มันต้องแบบว่าโฟร์แมนเนี่ยบางทีรู้ไหมนะ รู้ไหม ต้องใส่เหล็กอะไรยังไงเท่าไหร่ดูแบบออกหรือเปล่าเนี่ยมัน สมัยใหม่นี่มันแบบก็จะค่อนข้างละเอียดนะครับ แล้วก็บางครั้งเนี่ยเคลียร์งานไม่ถูก แล้วก็ มีในเรื่องของอย่างเอายกตัวอย่างของผมแล้วกันเนี่ยนะครับขนาดตัวผมเองแค่ทำครัวนะครับ ช่างมาแบบว่าแค่แบบครัวไปขอแบบเขามาไปซื้อของเขาเนี่ยเขาก็จะให้แบบทำครัวมาใช่ไหมแบบครัวจัดครัวมาอย่างเงี้ย มันจะมีร้าน อะไรที่ขายพวกสุขภัณฑ์ ห้องน้ำกับครัวเป็นร้านใหญ่ๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็มีเยอะแยะนะครับที่จะทำแบบ 3D ให้ทำแบบครัวให้จัดระยะมาให้อะไรครับทำอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับเช้ามาปุ๊บก็ต้องมาเคลียร์ใหม่ครับเฮียให้ทำอะไรบ้างครับอ้าวตายห่าอ้าวแล้วหัวหน้ามึงไม่บอกเหรอครับ <laughs> ให้ไม่สั่งงานมึงเหรอให้มึงทำอะไรมาวันรุ่งขึ้นมาใหม่ก็เฮ้ยแล้วอ้าวแล้วคนเมื่อวานไปไหนนะครับอ๋อคนเมื่อวานเขาติดงานครับแล้วทำไงแล้วเฮียให้ทำอะไรบ้างครับอ้าวชิบหาย กูต้องอธิบายใหม่แล้วนี่คุมทั้งคุมงานเองอะไรเองหมดนี้มันก็มีปัญหาอยู่นะครับคือบางครั้งนะอันนี้เป็นผู้รับเหมาอ่ะก็ไม่ใช่ผู้รับเหมาจริงๆแหละก็ใครก็ไม่รู้คือจะตั้งตัวเองเป็นผู้รับเหมานะครับก็แบบว่าอ้าวทำมาแล้วตรงนู้นก็ทำมานี้ก็ทำมาบางทีก็ไม่ได้เป็นผู้รับเหมาไม่รู้เรื่องช่างหรอกเป็นผู้รับเหมาอ่ะอาชีพอะไรจบอะไรมาก็ทำได้ทำยังไงรู้ไหมครับก็คืออย่างผมเนี่ยจบช่างก่อสร้างมาจบวิศวกรโยธามานะครับมันก็สายตรงใช่ไหมแต่คนอื่นไม่ใช่อย่างนั้นไงคนอื่นคือบางทีอ่ะ ก็เห็นเฮ้ยมันได้เงินดีเว้ยกำไรดีเออมึงทำไงวะเนี่ยเอามึงก็ไปรับงานมาอะไรก็ให้ช่างเขาตีราคาทุกอย่างเป็นฟรีแลนซ์ทุกอย่างเป็นออก outsource หมด เอาแบบมาเอาไปคุยเจ้าของบ้านเอาแบบมาเอาตีราคาให้หน่อยตีราคาให้หน่อยมึงเอาเท่าไหร่มึงเอาเท่าไหร่เอามึงทัวเอาถูกกว่าเจ้านี้ใช่ไหมเอามึงมาทำได้ไหมเอามึงมาทำเอามาทำจบ ครับคนงานทำไงก็วิ่งไป ตรงแถวๆรังสิต หรือว่าโพสต์บอกตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้มีต้องการช่างปูนต้องการช่างไม้ต้องการช่างเหล็กต้องการช่างปูกระเบื้อง รับค่าแรงเท่าไหร่อะไรไงก็มาทำกัน ก็เป็นผู้รับเหมาได้แล้วนะครับคือ อาชีพผู้รับเหมา ยังไม่มีการควบคุม ยังไม่มีการควบคุมนะครับไม่เหมือนผมเป็นวิศวกรผมเป็นวิศวกรต้องมีใบอนุญาตวิศวกรควบคุมนะครับแต่ผู้รับเหมาไม่มีหน่วยงานมาควบคุมใครเป็นผู้รับเหมาก็ได้นะครับงั้นก็เช็คดีๆเช็คดีๆไม่รู้จะบอกยังไงนะครับผมเมื่อก่อนเป็นผู้รับเหมาเหมือนกัน แต่ว่าผมก็เป็นวิศวกรด้วยคุมงานด้วยคือก็เหนื่อยนะงั้นก็เลยว่าไม่เอาละผมไม่เอาละมันไม่ใช่ทางผม ถึงผมจะเป็นวิศวกรแต่ผมก็ทำรับเหมาไม่ได้นะครับ ไม่ได้จริงๆนะครับใน YouTube กดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่างโรจน์ที่หน้า Facebook Fanpage กดไลค์กดถูกใจที่หน้าแฟนเพจและสามารถ inbox ส่งรูปส่งคำถามไปได้นะครับ